สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ โอ้โหหลังจากตอนนี้ไปนะครับ คำศัพท์ที่ใช้เรียกเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะผมต้องใช้เวลาหน่อยนะในการเทียบคำศัพท์จะพยายามใช้คำศัพท์เดิมให้เข้าใจตรงกันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะแปลมาอาจจะงงๆหน่อย คำไหนที่ไม่เข้าใจอาจจะมาอธิบายภายหลังนะครับว่ามันหมายความว่าอย่างไง ผมก็งงเดี๋ยวเรียบเรียงก่อนเพราะว่าผมก็อ่านไปแปลไปพร้อมทุกคนเนี่ยแหละครับไม่ได้อ่านล่วงหน้าเลย ตอนที่ 2623 กลับคืนสู่หนึ่งชั่วนิรันดร์ หัวใจแห่งความจริงผสานรวมกับร่างกายและจิตวิญญาณเซียน จางลั่วเฉินรู้สึกว่าร่างกายปัจจุบันของเขาทรงพลังยิ่งกว่าร่างกายกึ่งเทพที่เขาเคยมีหลายเท่า ตัวตนของเขาได้ถือกำเนิดใหม่อย่างสมบูรณ์หลุดพ้นจากลมโคลนและกลายเป็นคนใหม่โดยสิ้นเชิง เลือดเผ่ามนุษย์และเลือดเผ่าโลหิตอมตะยังคงมีอยู่แต่พวกมันถูกรวมเข้ากับพลังปราณโกลาหล ไม่ปะทะกันอีกต่อไปและรวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์ กฎสายเซียนยังคงอยู่และได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมจนมีมากกว่า 36,000 ล้านข้อซึ่งถือเป็นจำนวนที่สมบูรณ์แบบ ในบรรดากฎสายเซียนเหล่านั้น หมัดฝ่ามือโลหะไม้น้ำไฟดินเวลาและมิติ เส้นทางทั้ง9นับเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งทางพลังสมาธิของเขาไม่ดีขึ้นมากนักซึ่งทำให้จางลั่วเฉินรู้สึกสับสนมาก สมเหตุสมผลในแผนภาพหยินหยางไท่จี จิตวิญญาณของเขาได้รับการฝึกฝนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาก็ได้จะเพิ่มขึ้นอย่างมากน่าเสียดายที่ความแข็งแกร่งทางพลังสมาธิยังคงอยู่ที่ระดับ 69 บนแม่น้ำแห่งกาลเวลายาวนานจางลั่วเฉินนั่งขัดสมาธิบนฝ่ามือของนักบวชสีหมีเซิ่งเซิงและเดินไปตามแม่น้ำมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเขาค้นพบว่าตราบใดที่เขาจงใจรวบรวมเจตจำนงเซียนและเข้าสู่สภาวะการลืมสิ่งต่างๆและตัวตนเขาก็สามารถเห็นฉากต่างๆจากยุคต่างๆได้อย่างเลือนลาง ความหมายของเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งช่างลึกลับจริงๆดูเหมือนจะมีผลลัพธ์อันไม่มีสิ้นสุดข้าคงต้องใช้เวลาหลายพันปีเพื่อศึกษาและค้นหามัน จางลั่วเฉินยังคิดด้วยว่า ด้วยเจตจำนงเซียนเขาจะสามารถรู้เรื่องราวในอดีตและเข้าใจทุกสิ่งในโลกได้หรือไม่ ความสามารถในการคำนวณและก้าวข้ามโชคชะตาไม่น่าจะเป็นปัญหา ความสามารถในการเรียนรู้ควรจะง่ายแม้จะเกินความสามารถของนักบวชแม้จะเกินความสามารถของนักบวชในแนวทางเดิมก็ตาม ตุ้ม เสียงดังโครมครามปลุกจางลั่วเฉินที่กำลังจมอยู่ในสมาธิให้ตื่นขึ้น รอยแตกปรากฏขึ้นบนร่างของนักบวชสีหมีเซิ่งเซิง ไม่เพียงเท่านั้นผิวหนังของศพยังถูกปกคลุมด้วยชั้นหมอกสีเทาอีกด้วย มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ศพของพระพุทธเจ้าควรจะเป็นอมตะตลอดไปมันจะแตกได้อย่างไร มันจะเน่าเปื่อยได้อย่างไร ในไม่ช้าจางลั่วเฉินก็เข้าใจเหตุผล การข้ามแม่น้ำแห่งกาลเวลายาวนานนั้นต้องจ่ายราคามหาศาล แม้แต่ร่างกายของพระพุทธเจ้าก็ยังไม่อาจต้านทานมันได้ เป็นเพราะการคุ้มครองของนักบวชสีหมีเซิ่งเซินเท่านั้น ที่ทำให้พลังแห่งกาลเวลาไม่สามารถกระทำต่อจางลั่วเฉินได้ เมื่อนักบวชสีหมีเซิ่งเซินขอให้จางลั่วเฉินทำลายวิหารพระสุเมรุเขาก็รีบกลับมาทันที อาจเป็นเพราะรู้ว่าร่างกายของเขามีขีดจำกัดในการต้านทานมัน หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น อาจไม่สามารถกลับไปยังจุดเดิมได้ เมื่อร่างกายของนักบวชสีหมีเซิ่งเซินพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เท่ากับสูญเสียเรือไป ด้วยระดับการฝึกฝนปัจจุบันของจางลั่วเฉิน เขาเกรงว่าเขาจะถูกบีบให้กลายเป็นอนุภาคในอวกาศอีกครั้ง คราวนี้หากปราศจากหัวใจแห่งความจริง และร่างกายของนักบวชสีหมีเซิ่งเซิงแล้ว การฟื้นฟูร่างกายของเขาคงจะยากลำบากยิ่งกว่านี้ อย่าแม้แต่จะคิดที่จะฟื้นฟูการฝึกฝนของเขาเลย เป็นไปได้มากที่เจตจำนงเซียนระดับหนึ่ง ที่เขาเพิ่งฝึกฝนได้นั้น จะถูกทำลายลงเมื่อเขาตาย จางลั่วเฉินต้องเผชิญกับพายุและคลื่นลมมามากมาย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน แต่เขาไม่ได้ตื่นตระหนกมากนัก และคิดหาแนวทางแก้ไขอย่างใจเย็น มีเพียงสองวิธีเท่านั้น กลับอย่างเร่งด่วนหรือปรับปรุงเสถียรภาพของเรือ สิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้คือการฝ่าด่านไปยังขั้นพันโกอัน เสริมสร้างกระดูกของอาจารย์ด้วยการฝึกฝน และพยายามเอาชีวิตรอดจนถึงเวลาออกเดินทาง หลังจากฝึกฝนเจตจำนงเสียระดับหนึ่งได้ในที่สุดจางลั่วเฉินก็ไม่อยากตายในแม่น้ำเป็นกาลเวลายาวนาน หากต้องการฝ่าฟันจากขั้นร้อยพัฒนาการไปสู่ขั้นพันโกอันจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงวิถี สิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีหมายถึงการใช้กฎสายเซียนที่เจ้าฝึกฝนมา เพื่อพัฒนาเส้นทางการฝึกฝนของเจ้าเอง บางอย่างเป็นเครื่องมือ บางอย่างเป็นจิตใจ บางอย่างเป็นวิญญาณ และบางอย่างเป็นโลก สิ่งที่อยู่ในหัวใจคือสิ่งที่เป็นวิถี ยิ่งสภาวะจิตสมบูรณ์มากเท่าใด วิถีก็จะสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น การฝึกฝนในขั้นพันโกอันทั้งหมดเป็นเรื่องของการพัฒนาจิตใจตนเอง และปรับปรุงวิธีการของตนอย่างต่อเนื่อง วิถีจะถูกนำเสนอในรูปแบบของเขตแดนกฎสายเซียน ในเวลานี้เขตแดนกฎสายเซียนที่ถูกควบแน่นนั้นแตกต่างจากเขตแดนกฎที่ได้รับการฝึกฝนในขั้นราชาเซียน เขตแดนกฎที่ฝึกฝนในขั้นราชาเซียนนั้นเป็นเพียงต้นแบบ เป็นเขตแดนที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เขตแดนกฎของมหาเซียนในขั้นพันโกอันจะปรากฏในรูปแบบที่แตกต่างอย่างแท้จริง ด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของจางลั่วเฉิน เป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีควบแน่นจากเขตแดนกฎสายเซียนและทะลุผ่านไปสู่ขั้นพันโกอันด้วยความคิดเพียงครั้งเดียว จางลั่วเฉินอ่านสองคำอย่างใจเย็น การเปลี่ยนแปลง ฟุบ ความคิดหนึ่งนำไปสู่การตรัสรู้ ร่างกายเปล่งประกายด้วยไอพลังแห่งแสง หมอกแห่งความโกลาหลหมุนวน และจักรวาลอันกว้างใหญ่ปรากฏขึ้นโดยมีเขาเป็นศูนย์กลางห่อหุ้มกระดูกของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิง ฉากที่นำเสนอนี้มีความคล้ายคลึงกับเขตแดนกฎแห่งความจริงของจักรวาลไร้ขอบเขตมาก เขตแดนกฎแห่งนี้เต็มไปด้วยเขตแดนกฎแห่งความจริง จักรวาลไร้ขอบเขต แต่ยังเต็มไปด้วยเขตแดนมิติที่ลึกซึ้ง เขตแดนกาลเวลาว่างเปล่า และวิถีเซียนอื่นๆอีกมากมาย เขตแดนกฎของจางลั่วเฉินมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีฉากต่างๆ เช่น จุดเดียวๆที่ประตูขึ้นจากความโกลาหลในสมัยโบราณ เนบิวลาและหมอกบางๆ ทวีปป่าเถื่อน ดวงดาวบนท้องฟ้า แม่น้ำแห่งกาลเวลา และอื่นๆ ซึ่งมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างไม่สิ้นสุดอย่างต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่เขตแดนที่แน่นอน เป็นเขตแดนกฎที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เป็นเขตแดนกฎที่รับพรจากกาลเวลา และครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างนับตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ใช่แล้วนั่นคือตลอดทุกยุคทุกสมัย จางลั่วเฉินเรียกมันว่า การกลับคืนสู่หนึ่งชั่วนิรันดร์ กลับคืนสู่ดินแดนเดิมตลอดไป ด้วยพรแห่งแดนคืนสู่นิรันดร์จางลั่วเฉินในที่สุดก็ทันช่วงเวลาที่ศพของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงล้มลง กลับไปยังเวลาที่เขาเริ่มต้น และพบว่าตัวเองนั่งไขว่ห้างตรงข้ามกับศพของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิง ระหว่างฟ้าและดินมีความสงบสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ข้าไม่สามารถได้ยินเสียงของแม่น้ำเป็นกาลเวลาที่ไหลยาวนานอีกต่อไป ราวกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น จางลั่วเฉินรู้สึกเหมือนเพิ่งฝันไปนานแสนนาน ตอนนี้ข้าตื่นจากความฝันแล้ว ในห้องโถงใหญ่ แสงสว่างของพระพุทธเจ้าส่องประกายเจิดจ้า พระพุทธรูปทั้ง6องค์ยังคงยืนอยู่บนแท่นบูชา และโครงกระดูกของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงที่หายสาบสูญยังคงนั่งอยู่ตรงข้าม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในขณะที่จางลั่วเฉินคิดว่ามันเป็นเพียงความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ตรงกันข้าม กระดูกของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงกลับกลายเป็นเม็ดทรายสีทอง วิหารพระสุเมรุทั้งหมดจางหายไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเงาและหายไปในจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างหายไป เหลือเพียงจางลั่วเฉินที่นั่งไขว่ห้างอยู่ในความว่างเปล่า ร่างกายของเขาเป็นประกายความเจิดจ้าของความโกลาหล และสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆที่เกิดจากการกลับคืนสู่ดินแดนเดิมชั่วนิรันดร์ก็ปรากฏขึ้น และเปลี่ยนแปลงรอบตัวเขา เม็ดทรายพระพุทธเจ้าสีทองกลายเป็นจุดแสงและสลายไปในความว่างเปล่า ในทรายพระพุทธรูปสีทอง จางลั่วเฉินพบเถ้ากระดูก8องค์ เขาถือไว้ในมือ และน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของเขา ท้ายที่สุดแล้ว มันไม่ใช่ความฝัน พระภิกษุรูปนั้นหายไปจากโลกอย่างสิ้นเชิง เหลือเพียงเถ้ากระดูก8องค์ ภาพของนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงที่นั่งอยู่คนเดียวต่อหน้าโลกคุนหลุนที่ขาดรุ่งริ่ง ขวางกั้นเทพเจ้าแห่งสารนรก ปรากฏขึ้นในใจของจางลั่วเฉินอีกครั้ง เสียงที่ว่าหากนรกไม่ว่างเปล่า ข้าพเจ้าจะไม่มีวันได้เป็นพระพุทธเจ้า ดังก้องอยู่ในหูของจางลั่วเฉิน ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก่อนที่จางลั่วเฉินจะรวบรวมอารมณ์ของเขา และพบว่ากระบี่โบราณเฉินหยวน นาฬิกาแดดกระจกปีศาจจางซานและลูกปัดหินหมื่นคำสาปปรากฏบนร่างกายของเขาอีกครั้ง โลกฟ้าดินยังปรากฏในทะเลปานอีกด้วย แน่นอนว่าข้าได้ย้อนกลับมาสู่ความเป็นจริงในอดีต และลึกถึงสิ่งที่เจ้าได้ทำและสิ่งที่เจ้าเห็นในช่วงเวลาที่เจ้าหวนคืนสู่อดีตอย่างถี่ถ้วนยิ่งเจ้าคิดถึงมันมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งไม่จริงมากขึ้นเท่านั้นมันดูไม่จริงเท่าความฝันมันรู้สึกอึดอัดมาก ความเป็นจริงก็ดีกว่าอย่างน้อยความเป็นจริงก็ทำให้ข้ารู้สึกว่า ข้ายังเป็นคนที่มีเลือดเนื้ออยู่ จางลั่วเฉินเก็บกลับคืนชั่วนิรันดร์ลงและกลับไปยังดินแดนหนึ่งทันทีที่ลุกขึ้นยืนเขาก็ได้ยินเสียงเรียกที่คุ้นเคยเฉินลั่วเฉินนั่นเจ้าเหรอเป็นเจ้าจริงๆ เจ้ายังมีชีวิตอยู่เหรอเยี่ยมมันเกิดอะไรขึ้น พี่เฉินเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากัน กงหนันเฟิงอะ จางลั่วเฉินเห็นร่างของกงหนันเฟิงแล้วจึงก้าวเท้าไปข้างหน้า ทันใดนั้นก็มีแววตาแปลกๆปรากฏขึ้นในแววตาของเขาเขาเอ่ยถามขึ้นว่า เจ้าทำตัวเองให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง ในขณะนี้กงหนันเฟิงผอมมาก ผมของเขายาวกว่า10 เมตรและมีเคราเต็มหน้าเหมือนลิงมีขนซึ่งดูตลกมากแน่นอนข้าหิวโชคดีที่มีต้นท้องงอกอยู่นอกวัด ไม่งั้นข้าคงอดตายไปก่อนที่เจ้าจะออกมาได้ แต่200-300 ปีนี้ข้าพัฒนาขึ้นมากพลังฝึกฝนของข้าเพิ่มขึ้นมากขึ้นความต้องการอาหารก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป กงหนันเฟิงกล่าวอย่างเศร้าสร้อย ต้นท้อควรได้รับการปลูกโดยเคล็ดลับของปรมาจารย์ จางลั่วเฉินครุ่นคิดในใจพลางพยักหน้าเล็กน้อยทันใดนั้นเขาก็นึกอะไรขึ้นได้สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะหลายร้อยปีเหรอ หลายร้อยปีอะไรกัน กงหนานเฟิงแตะผมสีดำยาวของเขาราวกับน้ำตกก่อนจะเอ่ยอย่างทุกข์ระทม ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้าออกไปจากที่นี่ไม่ได้ไม่เช่นนั้นข้าคงไม่รออยู่ที่นี่เป็นพันปีพูดตามตรงเจ้าไม่ได้ออกมาในปีแรกข้าเลยคิดว่าเจ้าตายในวิหารไปแล้วพี่เฉินเจ้าอยู่ในวิหารเป็นพันปีได้ยังไงเจ้าดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ กงหนันเฟิงพูดต่อไปแต่หลังจากที่จางลั่วเฉินได้ยินคำว่าพันปีเขาก็ไม่ได้ยินสิ่งที่เขากำลังพูดถึงอีกต่อไป พันปีแล้วทำไมผ่านไปพันปีแล้ว ข้าได้หวนคืนสู่จุดเวลาเดิมเหตุใดเวลาจึงผ่านไปนับพันปี ไม่มีทางผิดพลาดได้หรอกเป็นไปไม่ได้เลยจะผิดพลาด จางลั่วเฉินจ้องมองกงหนานเฟิงอย่างระมัดระวังและพบว่าการฝึกฝนของคนผู้นี้ได้ไปถึงจุดสูงสุดของขั้นบัญชีโชแล้ว เขาเป็นวิญญาณภาชนะทำไมวิญญาณภาชนะถึงได้รับการฝึกฝนได้เร็วขนาดนี้บอกข้าสิเจ้ากำลังล้อเล่นใช่ไหมเจ้ามีความสามารถที่จะบรรลุถึงขั้นสูงสุดของขั้นมหาเซียนแล้วใช่ไหมเจ้าเคยโกหกข้ามาก่อนหรือไม่ จางลั่วเฉินจับไหล่ของกงหนานเฟิงจ้องมองเขาด้วยสายตาที่โหยหา กงหนานเฟิงตกใจพยักหน้าเหมือนหุ่นเชิดและกล่าวว่าใช่แล้วข้ากำลังอยู่จุดสูงสุดของขั้นบัญชีโชถึงแม้ว่าเจ้าจะก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยในช่วงพันปีที่ผ่านมาแต่ระดับขั้นของเจ้าก็ถูกข้าแซงหน้าไปแล้วแต่อย่าท้อแท้ไปเลยพี่เฉินใจเย็นๆก่อนเถอะ ใจเย็นงั้นเหรอเจ้าจะให้ข้าใจเย็นลงได้ยังไง จางลั่วเฉินรีบวิ่งกลับไปยังที่เขาเคยนั่งขัดสมาธิ วิหารพระสุเมนหายไปแล้ว พื้นที่นี้ไม่ได้มืดสนิทอีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยดวงดาว จางลั่วเฉินไม่สามารถยอมรับความจริงข้อนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงหยิบกระบี่โบราณเฉินหยวนออกมา และพบว่ากระบี่โบราณเฉินหยวนนั้นได้ไปถึงอาวุธราชาระดับ7แล้ว และจิตวิญญาณกระบี่ยังไปถึงระดับความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของขั้นราชาเซียนอีกด้วย เหลือเพียงขั้นตอนเดียวเท่านั้นที่จะเปลี่ยนเป็นสิ่งประดิษฐ์มหาเซียน จากโลกฟ้าดิน ต้าซือคงและเอ้อซือคงถูกเรียกตัวออกมา พระภิกษุทั้งสองรูปซึ่งฝึกฝนกับต้นพฤกษาเทียมฟ้ามาตลอดพันปี ได้บรรลุถึงขั้นสูงสุดและก้าวเข้าสู่ระดับครึ่งเทพซึ่งไม่น่าเชื่ออย่างยิ่ง วิญญาณกระบี่ ต้าซือคงและเอ้อซือคงต่างก็บอกเขาว่าตอนนี้ผ่านมา 1,000 ปีแล้ว โดยสายตาที่มัวหมอง จางลั่วเฉินหยิบเคล็ดลับแห่งกาลเวลาและมิติออกมา และต้องการปลดปล่อยสร้างเซี่ยและสร้างเย่ที่ถูกกดขี่อยู่ข้างใน แต่กลับพบว่าพวกเขาหลบหนีออกมาจากข้างในแล้ว และถูกต้นพฤกษาเทียมฟ้าจับตัวไปและนำตัวไปสู่โลกฟ้าดิน บัดนี้พวกเขาได้ฝึกฝนถึงระดับสูงสุดแล้ว หลังจากฝึกฝนมานานนับพันปี พวกเขาก็ครอบครองกฎสายเซียนมากกว่า 10,000 ล้านข้อ และพวกเขายังเป็นเทพกึ่งเทพอีกด้วย แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม โอ้โห คำศัพท์แปลกๆเยอะมาก ผมพยายามแปลมาได้เท่านี้ หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับ ใช้เวลาการทำคลิปนานกว่าเดิมไปอีก
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ